สวัสดีครับ ผมปฏิพล เจตจำลองครับ รหัสนักศึกษา ห้า แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับ วันนี้ก็จะมาสอนทฤษฎีดนตรีครับ เรื่อง Neopolitan Sixth นะครับ ไปดูกันเลยครับ
เอ็น ซิก นะครับ ก็ยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ เอ็น ซิก ก็ เป็นคอร์ดที่สองนะครับ Super Tonic นะฮะ ก็คอร์ดที่สองก็จะได้ D นะครับ ก็กฎเขามีบอกว่า Super Tonic Flat Super Tonic นะครับ ก็ใส่ flat ครับ flat Super Tonic แล้วก็ทำให้เป็น Major นะครับ แล้วก็เติมแฟลตตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Major คอร์ด เอ็น ซิก ก็มีเท่านี้ครับทำหน้าที่ส่ง คอร์ดห้าครับ เอาไว้ส่งคอร์ดห้า ไปชมเพลงที่ ผมทำไว้เลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงที่ ใส่ เอ็น ซิก เข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ